ปทุมร้อนไหม ปทุมธานีวันนี้ ฝั่งปทุมเป็นเวรรับผิดชอบของปอเต็กตึงแล้วนะครับ ร่วมกตัญญูอยู่ฝั่งนครบาลใต้ ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จทุกคนกินข้าวหรือยังครับ เพื่อนๆทุกคนได้กินข้าวหรือยัง เพื่อนๆได้กินข้าวกันหรือยังครับผมเพิ่งกินข้าวเสร็จ ผมซื้อปลาทูมากินในรถซื้อปลาทู ร้อนมากครับแต่อยู่ในห้องแอร์โอ้โหอิจฉาเลย <laughs> อิจฉาเลยนะ พี่พัชรี กินข้าวหรือยังครับ เพื่อนๆ
20ถูกต้อง
4ท่านที่ดมอยู่ตอนนี้กินข้าวหรือยังนี่ผมทดลองนะเพราะว่า ใน YouTube เขาแจ้งเตือนมาว่าผมสามารถ
125
แพร่ภาพสดได้ในช่อง YouTube นี่เป็นช่องใหม่ของผมนะ YouTube ช่องใหม่ ยังไม่ได้กินเลยแล้วจะกินอะไรครับพี่พัชรีจะกินอะไร ยังไม่ได้กินครับปทุมมีอะไรกิน ปทุมมีอะไรกินครับ อยู่ตรงไหนของปทุม อยู่ช่วงไหนของปทุมครับ แล้วก็5ท่านเนี่ยมีใครชมอยู่บ้าง อยู่ที่ไหนขอทราบข้อมูลหน่อย5ท่านที่ชมอยู่ตอนนี้มีปทุม1สุราษฎร์ธานี1อีก3ท่านชมอยู่ที่ไหนครับ อีก3ท่านชมอยู่ที่ใดแล้วก็ อากาศร้อนไหมขอข้อมูลหน่อย ผมได้สัญญาณเตือนจาก YouTube ช่องเนี้ยครับบอกว่า จะกินข้าวกับหมูผัดหวานค่ะโอ้ มีหมูผัดหวาน ภาคใต้อ่ะหมูผัดหวานที่เป็น หมูผัดกับซอสซีอิ๊ว ซอสซีอิ๊วดำใช่ไหม เวลาไปกินข้าวแกงปักใต้เดี๋ยวเราจะเห็นหมูผัดหวานๆกับ ซีอิ๊วดำ นะครับน้ำมันมันเนี่ยคลุกข้าวอร่อยมาก ผมไม่กินอะไรเลยวันนี้งดข้าว3 มื้อ
รับทราบ 13
เอ้าทำไมล่ะครับ ไปงดทำไมอะครับ ไปงดทำไมครับเพราะอะไรถึงงดนะครับ
สายระวังหน่อยครับ นำส่งรบเจริญกรุงครับ
เพราะอะไรถึงงดข้าว3มื้อครับ
0863266338 0863266338
เพราะอะไรถึงงดครับ
27973
เบื่ออาหาร <laughs> ดีจังเลยอ่ะ
เทศบาลบางเสาธง
นี่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเพื่อนๆไปวนรถ
397
นะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปวนรถที่นี่ดีกว่า
3978 1 ถูกต้อง
ผมจะพาเพื่อนๆไปวนที่
127
อาหาร
บางพลี016
ที่แม่ก็ทำแบบเดิมๆครับโอ้ยอย่าเอาแต่ใจตัวเองดิ จริงๆแม่กับข้าวฝีมือแม่เนี่ยผมว่า สุดยอดที่สุดนะผมจะบอกให้ กับข้าวฝีมือแม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดนะครับ แหมมีการเบื่อกับข้าวฝีมือแม่ด้วย มันน่าไหมเนี่ย
ทราบครับทราบ
นะ อิ่มแล้วครับ คุณจัสมินสวัสดีค่ะ หนูเพิ่งเข้ามา คลิปอื่น ปิดหมดแล้ว คลิปอื่นปิดหมดแล้วคืออะไรครับคุณจัสมิน คุณจัสมินคลิปอื่นปิดหมดแล้วคืออะไรเพราะว่าเนี่ย ผมได้สัญญาณเตือนจาก YouTube บอกว่าผมสามารถแพร่ภาพสดได้ใน YouTube ผมก็เลยงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันมีข้อความเตือนแล้วผมไม่ได้อ่านผมก็มาเปิดดูเขาบอกว่าผมสามารถแพร่ภาพสดได้ใน YouTube ผมก็เลยเอ้าจริงเหรอ แพร่ภาพสดได้ใน YouTube งั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่อันนี้เป็น YouTube ใหม่ของผมนะ เป็น YouTube ใหม่ที่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยาก มีหลายๆช่องทางในการ ติดต่อในการ แจ้งเตือน พี่จะไปไหนพี่ยอดอยู่เขตใต้ครับวันนี้พี่ยอดอยู่เขตใต้ standby อยู่ในเขตนครบาลใต้วันนี้ร่วมกตัญญูรับผิดชอบฝั่งเขตนครบาลใต้นะครับ แล้วก็เนี่ย แดดออกอีกแล้วนี่ให้ดูแดดออกอีกแล้ว ไม่ใช่สิ ผมจะสลับกล้องไปให้ดูนี่